ผมเชื่อนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ยินข่าวกัน กับการเลือกตั้งของญี่ปุ่น และผู้ที่ได้รับเลือกเข้าสู่สภาสูงของญี่ปุ่นหนึ่งในนั้น นั่นก็คืออาจารย์เคน อากามัตสึชื่อนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเขาคือเจ้าของผลงานดังอย่าง Love Hina UQ Holder และ Negima นั่นเอง การที่อาจารย์ที่เป็นนักวาดการ์ตูน ตอนนี้ได้ก้าวเข้าสู่สวกันแล้ว แต่นโยบายของอาจารย์จะเป็นอย่างไร รวมไปถึงใครกันคืออาจารย์เคน อาคามัตสึสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำ podcast นะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ อย่างที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นนั่นก็คือเราจะมาพูดคุยกันว่าด้วยเรื่องของอาจารย์เคน อาคามัตสึหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วอาจารย์เคนมีบทบาททางการเมืองมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วด้วยเช่นเดียวกันสำหรับท่านแรกครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ตามลำดับที่ผมใส่เอาไว้ใน โอ บี เอส ของผมเลยนะฮะท่านแรกเลยนั่นก็คือทางคุณอัพจากอ่านดู Young สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบรบกวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และอีกท่านหนึ่งที่ขณะนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็น ดีไซเนอร์พลัดถิ่นอยู่ณโอซาก้าและได้เคยเจอกับอาจารย์เคน อากามัตสึตัวเป็นๆต่อหน้าต่อตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ
ไอ้ ยะ
แอดบอลบอลจากเจปังเจแปนสวัสดีครับ
เอสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ก่อนที่เราจะไปดูเส้นทางทางการเมืองของแก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วอาจารย์เคนจริง ๆ แล้วท่านคือใครนะครับสำหรับเบื้องต้นเลยเนี่ย ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็น่าจะตามอาจารย์เคนกันมาตั้งแต่ตอนยุค Love Hina กันถูกไหมฮะ น่าจะเป็นช่วงนั้น ถ้าเกิดว่าต้องต้องถามทั้งสองท่านนะครับว่าปกติตอนแรกได้ตามงานอาจารย์เคนกันช่วงไหนอะไรยังไงบ้างฮะ
เอ่อได้ได้ตามตั้งแต่ เอ ไอ Think So ครับ
ผลงานเดบิวต์ครับ
ดิฟ defend ให้ตัวเองนิดหน่อยได้ว่าอ๋อเฮ้ยผมไม่ได้ซื้อเองผมอ่านของพี่
อ๋อโอเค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 
อื ม
แล้วทางฝั่งของทางคุณบอลล่ะครับ
ในกิมไอไม่ให้ในกิมเอาผมพูดแต่เด็กไป
โอ้โห ไม่ต้องมึงไม่ต้อง
เลิฟฮิน บ้านพักโอละเวงนะฮะหรือก็คือชื่อ
อ่าเนกิมะ
ญี่ปุ่น Love Hina ดิเลิฟฮินะเลิฟฮินะเออบ้านพักโอละเวงนะ
เออ เริ่มมีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ตามมาตั้งแต่ช่วงตอนที่อาจารย์ท่านวาด Love Hina ด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าผลงานชิ้นแรกจริงๆ หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกว่าเป็น เอ ไอ Think So แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเราไปหาข้อมูลมาครับ จะเป็นเรื่องนี้นะฮะสำหรับผลงานชิ้นนี้ครับ เป็นอาจารย์ผลงานของอาจารย์เคนมีชื่อว่าฮิโตนัสึโนะคิดเกมส์นั่นเองครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยอาจารย์แกยังวาดเป็น one shot อยู่ และหลังจากนั้นเอาถึงจะกลายมาเป็นผลงานที่ทุกท่านรู้จักกันนั่นก็คือ เอ ไอ Think So หรือว่าชื่อไทยตอนนั้นที่ตั้งโดยทางวิบูลย์กิจก็คือสมองกลคนสวย ซึ่ง
อืม อืมอืม
เหมือนว่าชื่อญี่ปุ่นก็ชื่ออื่นป่ะใช่ไหม
เอ่อเอ่อชื่อญี่ปุ่นคือไอกะโทมาราไนซึ่งไอเนี่ยมาจากก็คือ
อ่าฮะ
เอ ไอ นั่นแหละแต่ให้ออกเสียงว่าไอกะโทมาราไนซึ่งมันก็เป็นการเล่นคำนิดนึงก็คือไอตัว
อ่าฮะ
A คำว่า เอ ไอ เนี่ยมันเอามา A กับ I มันอยู่ด้วยกันมันออกเสียงว่า I ได้ไงในภาษาญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่ง I เนี่ยมันก็คือหมายถึงความรักได้
อืม
ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับชื่อที่เอ่อสามารถแปลความหมายออกมาว่ารักนี้หยุดไม่ได้แล้ว
อ
ด้วย
ื
อะไรแบบนี้
ม ไอซีเป็นชาวฮั่นตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
<laughs> เป็นเป็นพวกมุกเล่นคำนะครับผมแต่ว่าอ่าโอเคนั่นก็คือผลงานของอาจารย์แล้วก็ผลงานชิ้นที่น่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมได้ดูกันมากที่สุดนะครับผมนั่นก็คือ
นะประมาณนั้น
Love Hina นั่นเองฮะซึ่งผลงานชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นผลงานเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้เป็นผลงานที่อาจารย์เคนวาดในตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ สำหรับเรื่องนี้เองเนี่ยจำได้เลยว่ามันทำให้เกิดกระแสของ โอตาคุในประเทศไทย
อ่า
คือมันเป็นถามว่ามันเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่มันเป็นลักษณะของฮาเร็มไหมมันไม่ใช่ แต่ความรู้สึกของผมคือเรื่องนี้มันเหมือนรวมองค์ประกอบของเรื่องราวก่อนหน้า ทุกๆเรื่องเอาไว้แล้วก็ผสมอยู่ในเรื่องเรื่องเดียว คุณชอบสาวแนวไหนคือเรื่องนี้มีจัดให้ทั้งหมดเลย เป็นแนว rom-com เรื่อยๆ เห็นก่อนหน้านี้ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ทางคุณอัพก็บอกด้วยเหมือนกันว่าเรื่องนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของการ์ตูนญี่ปุ่นในโลกใบนี้ด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
อืม
เอ่อ ในบ้านเราค่อนข้างเคลียร์ว่าตัวเนี้ยทำให้หลายคนเข้าใจว่าอ๋อการ์ตูนฮาเร็มเป็นแบบนี้หรือไม่ก็สงครามหัวสีก้อนแรกๆก็อาจจะมาจากแถวนี้ก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ่อ Love Hina เป็นงานที่ทำให้คำว่าโมเอะหรือว่าฮาเร็มฮาเร็มชองชองร่าเนี้ย
อืม
กลายเป็นสิ่งที่ common ขึ้นสำหรับคนดูการ์ตูนไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยนะแบบ
อืม
ทั่วโลกเลยล่ะอืมอะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีผลงานที่แทรกมาก่อนที่อาจารย์จะวาดเนกิมะซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันนั่นก็คืออาจารย์แกก็เคยไปวาดโดจินของ Final Fantasy เจ็ด ด้วย
<laughs>
ครับ ครับ <laughs> แล้วด้วยความที่ในยุคนั้นเราเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมโดจินเว้ยเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อโดจินมันคือ
อืมอืม
อย่างนั้นไงใช่เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่เราก็จะตกใจกันว่าเชี่ยอาจารย์แกวาดว่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็จะมาวาดกันกับผลงานที่น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำหรับใครหลายๆคนนั่นก็คือเรื่องเนกิมานั่นเองนะครับ
คือเนกิมะเนี่ยเริ่มเขียนเอ่อตีพิมพ์ครั้งแรกคือปี สองพันสาม ซึ่งก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะ แล้วถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะเนกิมะตอนออกเล่มแรกมันแบบว่ามันมาอย่างอลังการมากเลยนะ คือเล่มไทยก็จำได้ว่าหน้าสีก็เป็นแบบพิมพ์สีด้วย เออ
อ่าฮะ
แล้วก็ ด้วยความที่ตอนนั้น และตอนนั้นเนี่ยนิตยสารการ์ตูนในไทยเนี่ยมันมีหลายยังมีหลายๆเจ้าอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อนิตยสารการ์ตูนที่วางขายตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับมันก็เล่นคอนเทนต์ของเนกิมะเยอะด้วย
อืม
เพราะมันเป็นผลงานชิ้นใหม่ต่อจากบ้านพักโอละเวง คือบ้านพักโอละเวงหรือ Love Hina ตอนนั้นเนี่ยช่วงตอนจบอ่ะดังมากนะฮะโด่งดังมากแล้วก็ก็คือเล่มสุดท้ายเนี่ยขายดีมากจนตอนนี้บางคนคือแบบว่าเล่มสุดท้ายขาดตลาดบางคนหาเล่มสุดท้ายไม่ได้ก็มีอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเริ่มผลงานชิ้นใหม่อย่างเนกิมะนี่มาปุ๊บเนี่ยโอ้ทุกทุกสื่อมีเดียในตอนนั้นแบบว่าแบบผลักดันเรื่องนี้กันแบบโป้งตุ้มตุ้มเลยเพราะว่าเฮ้ยมันคือผลงานที่กลับมาอีกครั้งและแถมมาด้วยตัวละครหญิงร่วมเกือบเท่าไหร่อ่ะทั้งคลาสอ่ะมันเกือบสามสิบมันร่วมสามสิบกว่าคนน่ะ
เนี่ยสงครามใหม่ละ
คือแบบว่า เอ้ย Love Hina เนี่ยมีตัวละครหญิงหลักๆอยู่ในเรื่องเนี่ยแบบมาเป็นมาเหมือนเป็นฮาเร็มให้พระเอกเนี่ยเจ็ดแปดคนถูกไหมแต่เรื่องนี้ครับเรามาอย่างยิ่งใหญ่ครับเปิดมาคือเป็นคุณครูครูประจำชั้นเด็กหนุ่มใส่แว่นพร้อมด้วยนักเรียนสาวๆในห้องหลากสไตล์อีกสามสิบกว่าคนเนี่ยสามสิบกว่าคนเลยเหรออ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ
อืม เอาว่าเอาว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดังมากๆจากผลงานของอาจารย์เคน อากามัตสึแล้วก็หลังจากที่จบเรื่องนี้ไปเนี่ยหลายคนก็จะจำว่าเป็น ยู คิว Holder ใช่ไหมครับ เป็นภาคต่อแต่ความเป็นจริงแล้ว มีผลงานที่อาจารย์แกไปร่วมทำมาก่อนหน้านี้เรื่องหนึ่งด้วยนั่นก็คือเรื่องมาโอจังนั่นเองครับ
มาโอจังอ่าฮะครับ
อ่าติงตองพิทักษ์โลกชื่อไทยนะฮะโดยทางวิบูลย์กิจ
อ่าอ่าเห็น
ตัวเรื่องมาจากอาจารย์เคน อากามัตสึแต่ว่าภาพจะเป็นให้ท่านอื่นวาด แต่ความเป็นจริงดูจากลายเส้นแล้วก็ก็รู้สึกว่าก็ดูคล้ายกับอาจารย์เคนอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่เรามาเจอผลงานของอาจารย์เคนในฐานะของนักวาดแล้ว เรามาดูผลงานของอาจารย์ในฐานะของนักการเมืองบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะไม่ทราบเว้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์แกเป็นคนที่มีบทบาททางการเมืองตัวยงคนหนึ่งเลยนะเว้ยชิ้นแรกเลยเนี่ยผมจำได้เกิดขึ้นช่วงประมาณปี
เออ
สองพันสิบ นั่นก็คือเรื่องของตอนนั้นจะมีเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ตัวใหม่เข้ามาแล้วกลายเป็นว่าคนที่ทำโดจินจะมีปัญหาทั้งวงการเลย
อืม
แล้วอย่างที่คุณเห็นภาพไปตะกี้ตอนที่อาจารย์แกเนี่ยได้มีการเขียนโดจิน Final Fantasy เจ็ด คือจริงๆแล้ว
อ่า
ตัวแกเองก็ต้องเรียกว่าอาจารย์แกมีก็คืออยู่ในสังคมกลุ่มนี้ตั้งแต่แรกอ่าแล้วพอแกเห็นว่ามันมีเรื่องของกฎหมายที่กำลังจะออกมาหนึ่งใน movement ที่แกพยายามจะผลักดันนั่นก็คือเรื่องของโดจินโอเคพูดง่ายๆคือมันจะเป็นเหมือนกับตาสัญลักษณ์ที่
อ่า
licensor ก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะไปแปะได้นะว่าผลงานชิ้นนี้โอเคที่จะถูกนำไปทำเป็นโดจินแต่ผลงานแต่ว่า
อืม
movement นี้โดนต่อต้านจำนวนมากคือคุณนึกออกใช่ไหมว่าด้วยความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะคือเขาไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า
อ่าใช่ อืม
มึงมึงมึงแล้วมึงห้ามทำงานของกูเด็ดขาดแต่เขาก็ไม่สามารถพูดได้เหมือนกันว่าโดโซเชิญทุกคนกรุณาว่าโดจินของเรื่องของผมออกมาเยอะๆนะครับยิ่งกามยิ่งดีเขาไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เว้ย
อืม ครับผม
ดังนั้นอ่ะวงการโดจินญี่ปุ่นทุกทั่วโลก
ใช่
fan art ใดๆก็ตามแม่งคือเขาเรียกว่าเป็นแดนสนธยา
<laughs> คือเขาเขาเลยเรียกกันว่าคือจนถึงทุกวันนี้เนี่ย fan art หรือโดจินเขาก็เลยยังเรียกว่าเป็นแบบเป็นเป็นการอะไรนะเป็น movement แบบสีเทาๆอยู่ดีเออเพราะว่า
ใช่
ในสำหรับบางประเทศหรือสำหรับบางกฎเกณฑ์เนี่ยมันค่อนข้างจะสื่อไปในทางที่ผิดมันมีความผิดอยู่ระดับหนึ่งมันยังเป็น mindset ที่ยังอยู่ในยุคของที่แบบว่าคนที่ยังไม่โอเคก็เยอะเยอะอยู่คนที่โอเคเริ่มโอเคมันแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเอาถ้าเอาวันนั้นที่ที่เราเคยคุยกันจริงๆมันมาจากทางที่ตัวตัวแทนของ
อืม
เอ่อประธานสมาคมลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นซึ่งมีตำแหน่งอยู่ในบันแหนมด้วย
ครับ
อ่าอ่า
ครับ
เอ่อเขาจบด้วยคำว่าอย่าถามเราว่าอันไหนถูกอันไหนผิด
ครับ
ถ้าแต่แล้วแต่สรุปไปว่าแต่ถ้าอันไหนที่
อืม
เราไม่โอเค เอ่อเจ้าของสิทธิ์ไม่โอเคเดี๋ยวเจ้าของสิทธิ์จะไปเคาะประตูคุณถึงที่เอง
แปลว่ามึงผิด
อืม
ครับ
แต่อย่าถามกู
แต่อย่าถามกูว่าอันไหนผิด
ว่า อ่าซึ่งซึ่ง movement ของอาจารย์เคนอ่ะพยายามที่จะให้มันมีตราสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาแต่การที่บอกว่าโดนต่อต้านคือในเมื่อเป็นบอกว่าโดจินโอเคก็แปลว่าคนก็จะได้เขียนได้อย่างถูกกฎนี่ครับพี่มันไม่ดีเหรอแต่สำหรับสังคมญี่ปุ่นเองสังคมนักวาดเองก็มองว่าคือเจ้าของบริษัทก็ไม่มีใครกล้าที่จะแปะตัวตัวสัญลักษณ์นี้เขาก็ไม่กล้าจะประกาศว่าโดโซกรุณามาทำงานกูเถอะช่วยเขียนให้กำกามด้วยเขาไม่สามารถพูดแบบนั้นได้
อ่า อืม อืม เออเออ
ดังนั้นเนี่ย การที่มันมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมามันแปลว่ามันจะเปลี่ยนจากสีเทาให้กลายเป็นสีขาวหรือสีดำ
อือฮึ
อืม
อ่ะ movement นี้ก็เลยโดนปัดตกไปแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็น movement ที่หนึ่งใน movement ที่อาจารย์เนี่ยพยายามที่จะเข้ามาต่อสู้กับกฎหมายในช่วงยุคนั้นอยู่และมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจริงๆแล้วตั้งแต่โลกเข้าปี
อืม
สองพัน มาญี่ปุ่นเองเนี่ยไปเซ็นสัญญาเข้ากฎบัตรถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ Pan Pacific Treaty ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีกฎ ระเบียบต่างๆอะไรเยอะแยะมากๆแล้วหนึ่งในนั้นคือเรื่องของ ภาพอนาจารเด็กซึ่งมันกลายเป็นว่าเรื่องของกฎหมายตัวนี้เนื่องจากว่าเวลาเขาจะร่างกฎหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือมันก็มันจะต้องร่างให้ครอบคลุม
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยมันไม่มีการแบ่งแยกว่าไอ้นี่คือ fictional character นะไอ้นี่มันคือคือนั่นนนนี่นะช่วงนั้นเนี่ยก็มีอาจารย์หลายๆท่านที่ออกมาโต้แย้ง
อืม
กับฝั่งนี้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยพี่แบบนี้มัน มันกฎหมายมันอะไรยังไงวะทำไมถึงต้องมาแบนพวกงานอาร์ตอะไรอย่างนี้คุณต้องเข้าใจข้อหนึ่งเลยคือญี่ปุ่นยุคแปดสิบ เก้าสิบไอ้คำว่าภาพอนาจารเด็กอะ คือมัน hardcore ระดับที่ว่ามึงสามารถถ่ายภาพเด็กคือนิตยสาร แม่งลงภาพเปลือยเด็กแต่ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการเปลี่ยนกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาซึ่งฝั่งของทางอาจารย์เคนกับนักวาดหลายๆท่านก็พยายามที่จะมี
อ่า
movement ในส่วนของตรงนี้เพื่อที่จะคอยบอกกับทางภาครัฐว่ามึง อย่าเพิ่งเหมารวมแยกก่อนแยกก่อนตอนนั้นโตเกียวนี่รู้สึกว่าเป็นการเป็นกฎเขาเรียกว่าเป็นกฎหมายแบนโลลิของโตเกียวเลยเป็น movement ที่เด่นมากแล้วก็คนที่ออกมาเคลื่อนไหวหลักๆอยู่สองคนหนึ่งคืออาจารย์เคนนากามัตสึสองคืออาจารย์มิอุระ
อืม อืม อ่าอ่าใช่ อืม
อ่า
นะ
แล้วก็จะมีอีกช็อตหนึ่งซึ่งอาจารย์เคนนากามัตสึเนี่ยตอนนี้ท่านได้รับเลือกในฐานะของคนพรรค
อืม
แอล ดี พี ใช่ไหมครับแต่ก่อน
ใช่พรรค แอล ดีพี
อ่า แต่ก่อนหน้านั้นครับอาจารย์เคนไปหยุมหัว
อืม อืม
แอล ดี พี อยู่ครับ
เอ่อ point มันจะเป็นว่าอาจารย์แกรวมรวมกับเอ่อ creator ท่านอื่น ซึ่งคิดว่าผมว่ามีอาจารย์มิวระด้วยแหละ
อืม
ไป
อ่า
ไปพูดคุยในสภาไดเอทครับ ว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายตัวเซนเซอร์ตัวนี้
อืม
แล้วก็
อืม
ไปที่พรรค แอล ดี พี โดยตรงจริงๆ
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าผมเสริม context ให้อีกอันหนึ่งคือ แอล ดี พี โดยภาพลักษณ์เขาจะเป็นเชิงหัว
อืม
conservative หน่อย
เขาเป็นฝั่งขวา
อืมอืมอืม
ฝั่งขวาหน่อยดังนั้นก็อ่ามันก็จะมีเทรนด์ที่แบบว่าอ่าความสวยงาม blah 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 ตามตามสไตล์ญี่ปุ่น
Cool Japan มาเลยมีเสียงวิจารณ์จากจากคนทำสื่อทั้งสองด้านไงว่าแบบเอ้ยดีทำไปสิกับอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าอีนั่นแหละนั่นแหละ feeling เดียวกัน
แต่
อืม
อ่า
ว่าจริงๆจริงๆผมก็อาจจะพูดถึง Cool Japan ด้วยเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็น่าตกเพราะเพราะว่าใน point นี้คือเออ แอล ดี พี เป็นพรรคที่สนับสนุนกฎหมายตัวแรกสุดคือไม่ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีนัก
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอาจารย์เคนมาสังกัด
อืม
แอล ดี พี มันก็มีเหตุผลรองเพราะว่า Cool Japan มันมาจาก แอล ดี พี เหมือนกัน
อืม
ใช่
สำหรับ
อืม
ใช่
เอ่อ Cool Japan คือเป็นโปรเจกต์ที่ทางญี่ปุ่นนะครับเขาพัฒนาแล้วก็สนับสนุน pop culture ให้ก้าวเข้าสู่สังคมโลก การที่เราเห็นว่าอ่างานอนิเมะญี่ปุ่นเอยหรือว่าพวกสินค้าจากญี่ปุ่นออกมาสู่สายตาภายนอกได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากโปรเจกต์ชื่อ Cool Japan เนี่ยแหละครับ
ครับ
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 อืมอืมอืมถูกต้องถูกต้อง
ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะอ่ะโอเค
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือหลังจากที่เคยแดกหัวกันมาก่อน สุดท้ายอาจารย์เคนก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในฐานะของแคนดิเดตของพรรค
อืม
แอล ดี พี อาจจะไม่ได้แบบเชื่อมต่ออะไรกันขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าหมายถึงว่าเขาเคยนั่นกันมาก่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายคืออาจารย์เนี่ยก็มาลงสมัครรับเลือกตั้ง และเห็นว่าคืออาจารย์แกมีการออกหาเสียงที่เรียกว่าตรง target มากถูกไหมครับ
ใช่ เพราะว่าเอ่อหลักๆเลยนะจุดที่แกไปหาเสียงบ่อยที่สุดเลยคือไอ้หน้าตึกเรดิโอไคคังอากิบะ
อ่า
location นั้นน่ะซึ่งภาพนึกภาพว่าแกแบบแกยืนถือโทรโข่งหาเสียงชูป้ายว่าเอาละครับเรามามาปกป้องเสรีภาพของการแสดงออกของ creator กันเถอะครับเราเพื่อให้วงการโดจินและมังงะยังสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น
อู้
คุณต้องเชื่อในผมนะอะไรเงี้ยซึ่งแกก็จะพูดอยู่หน้าตึกเรดิโอไคคังซึ่งมันเป็นภาพจำที่ ผมเชื่อว่ามันทำให้โอตาคุทั่วๆไปในญี่ปุ่นเนี่ยติดติดภาพตรงนี้มาตั้งแต่แบบหลายเดือนก่อนแล้วนะครับ
ยังไงก็ตามประเด็นที่แก นำเสนอมาโดยโดยเฉพาะเรื่องเอ่อทั้งทั้งเรื่องเซ็นเซอร์และ จี ดี พี อะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นจริงๆรู้ตัวรู้ตัวแล้วแหละว่าตอนนี้ประเทศตัวเองก็กูเป็นประเทศโอตาคุ
อืม
culture อะ
อืม
อืม
แล้วน่าจะสนับสนุนนโยบายบางอย่างที่อาจารย์น่าจะดัน
อืม
อืม
รวมถึงว่าเอ่อผลพวงจากการที่การเสียชีวิตของคุณอาเบะ
อืม
ก็น่าจะทำให้ issue บางอย่างโดนโดนกลับมาพูดถึงอีกเพราะตามสไตล์ผมคิดว่าคนตามสไตล์นักการเมืองญี่ปุ่นน่าจะเอาเรื่องที่ work อยู่แล้วเอามา re ซ้ำ
อืม
แล้วทำทำให้มันดีขึ้นซึ่งมันก็จะเข้าทางที่อาจารย์อาจารย์เคนแกอยากทำใน จี ดี พี อยู่พอดี
ครับผม
อืม
ครับผมก็ครับเป็นการเป็นการ
อืม
disrupt ที่น่าสนใจดี
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
คะแนนสูงที่สุด <laughs> ของญี่ปุ่น <laughs> ที่โดดออกมา มาจากนักวาดการ์ตูนที่กลายมาเป็นสวนั่นเองนะครับ
คือ
และนี่ก็คือเรื่องราวของอาจารย์เคน อากามัตสึครับ จากคนที่วาด Love Hina ที่จับใจใครหลายๆคน รวมไปถึงเรื่องเนกิมะด้วย ณ วันนี้เขามีส่วนในการผลักดันนโยบายของญี่ปุ่นแล้ว ผมเชื่อว่าโลกต่อจากนี้อาจจะมีอะไรแบบนี้มากขึ้น และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโลกที่สนุกน่าดูนะครับผม ก็ยังไงก็ตาม ขอบพระคุณนะครับผมทางแอดบอลบอลแล้วก็ทางคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าย้อนหลัง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ และก็จะพูดอย่างที่พูดในทุกๆครั้ง นั่นก็คืออาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบ พวกเราก็ดีใจนะครับ และยังไงก็ตาม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ